สวัสดีเพื่อน Summoners War นะผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับหอ HAED ชายนั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็จะมาใช้เจ้าเฟลิคิงไฟลงหอกันนะครับผม ซึ่ง stat น้อยมากนั่นเองนะพยายามทำ attack ให้สูงสูงนะเพื่อนถึงจะดีนะเจ้าเฟลิคิงไฟท่าที่มันโดดเด่นเลยกับการลงหอก็คือลดเลือดบอสลง 15% นะแล้วก็ตามด้วย damage นะครับผมพอตามด้วย damage เสร็จก็จะสร้างเกราะให้ตัวเองนั่นเองนะซึ่งทำไมวันนี้ผมถึงมาแนะนำให้เพื่อนกันเพราะว่าผมจะใช้เต่าล่มลดเกจแล้วก็ลด cooldown turn หนึ่งด้วยนะโอ้โห แล้วก็มีเจ้าเพนกวินลมมาอีกลด cooldown อีก turn หนึ่งเท่ากับมีตัวลด cooldown ถึง2 turn นะครับผมซึ่งเจ้าเฟลิคิงไฟ ถ้า3มันแค่2 3 turn เองนะเรารี cooldown ถึง2 turn เลยนะ2ตัวโอ้โหแจ่มมากเลยแล้วก็มีตัว เพิ่มเกจมาด้วยอย่างแวมไฟนั่นเองนะโอ้แวมไฟมาตัวมาพินนี่นะต้องใส่เป็น EX สิ โอเคต้องใส่เป็น EX นะครับผมไม่ใช่ Rune Speed นะเพื่อลงหอนั่นเองนะครับผม หาก่อนว่าตัวไหนนี่ง่าย EX Counter นะพยายามทำ AACC ไม่เกี่ยวสิพยายามทำ crit rate ให้ครบ100นะผมแล้วก็อินุกามิแสงนะเอามา heal แล้วก็เร่งเกจนะผมจากท่า3แล้วก็มีท่ากอแตกท่า1ด้วยนั่นเองซึ่งใช้เป็น Awaken 1ก็ได้นะผมไปเลยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับท่าเฟลิคิงรัวๆนะผมเฟลิคิงของเราท่า3นะลด cooldown ถึง2 turn นะมี2ตัวที่ลด cooldown ได้ โอเคก็สับไปปึ้งหนึ่ง แล้วก็เจ้าต่อร่มลดเกจแล้วผมโอ้โหไม่ติดตัวหนึ่งนะ ก็เสยเพิ่มเกจขึ้นมาครับผม เพนกินลี่แล้วก็เพิ่ม speed ให้ด้วยนะแล้วก็รี skill นิดนึงติดไหม มีท่ารี cooldown ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะไอ้เจ้าเฟลิคิงนะครับผม เราไม่ฮิวนะครับท่านี้ก็คือเอามาเล่นเกจนะเมื่อยามจำเป็นนั่นเองนะเพื่อนโอ้โหไม่มีตัวไหนติด stun เลยเหรอเนี่ย เล่นเกจขึ้นมาครับผม เล่นเกจอีก ฟึบ โอเคตัวไหนเกจใกล้เต็มนี่เลยซัดคิวบัสพวกมาก่อนเกจจะเต็มใช่ไหมดูนะเพื่อน ลดเลือดของศัตรู 15% หรือเปล่านี่ 30,000 28,000นะผมมันลดบอสนะ 15% ซึ่งตัวกลางทางนะผมไม่รู้นะมันลดเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าถือว่าเป็นศัตรูหรือเปล่าเนาะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วครับผมปักมาแล้ว รัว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 สิโอ้โหเลยตีผมไม่เข้าเลยนะเพราะว่ามีโล่ซับ damage อยู่นะจากท่า โจมตีของมันนั่นเองนะครับผมปุ๊บ ตีเพิ่มเกจขึ้นมาไหมเพิ่มมาแล้วเพนกินโดดไป รัวๆเลย สับไปตี ชุบ ปั๊บปั๊บ แพ้อีกแล้วคือแพ้อีกแล้ว โอเคมาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะผมเร่งเกจขึ้นไปเลยเจ้าอินุกามิของผม อ้าวได้ EX ด้วยปุ๊บ EX 3ทีโอ้โหแจ่มมากเต๋าลดเกจไปติดไหม ปึ๊บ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 โอ้รี cooldown ด้วยโอ้โหไม่ติดตัวหนึ่งนะ เพนกินพอโวกมาอย่าให้หลุดได้โอ้สวยแล้วเพนกินรี cooldown มาปึ๊บ รี skill ก่อนนะผมปึ้งโอเครี skill ติดก็จะใช้ได้แค่ท่าหนึ่งดูดิถ้าเพิ่มเกจผมมาอีกแล้วฮิวนะครับผมปึ้ง บายติด stun ให้น้อยปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ติดสักตัวเลยเนี่ยเล่นเกจขึ้นมาครับ เพนกินพาวกตัวไหนดีเอ่ยนี่พาวกตัวนี้ก่อนนะครับผม ซัดเลยดีกว่านี่ครับผมปื้อลดเลือด 15% 30,000 ปึ้ง 12,000 โหเกาะไม่แตกนั่นเอง ซัดไปเกาะแตกแล้วอ่ะเกาะแตกด้วยตัวนี้โอเคตี ปับสตันด้วยสวยงามดอกนี้ นี่ไงแวมไฟเล่นเกตขึ้นมาผม สตันผมไม่ตันให้ผมเลย ปึ๊บ โชว์ผมเก็บทีละตัวนะอ้าวเล่นเกตมาอีกแล้วเจ้าเต๋าลมผม ตีเล่นเกตขึ้นมาครับ เสยปัง รี skill ครับผมโอ้โหเห็นไหมมารัวๆเลยนะ เล่นเกตฮิวครับผมอีนูแสงของผม ตันให้น้อยโอ้โห โอเครี skill ศัตรูไป1 turn ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับผมว่าผมเล่นสาย damage นั่นเองเนาะ โอเค โวกมา stun ไหม โอเค stun สวยงาม ตีไปปุ๊บ โอ้โห ตีไปลด damage หน่อยโอเคติดหักดาบอย่างเดียวผมนี่ไงก่อแตกใช่ไหมลดมาเลย 31,000นะครับผม ลงด้วย damage 28,000นั่นเองนะครับผมแล้วก็เล่นเกตไป โอเค โอ้โห ปึ๊บ จะมาอีกแล้วถ้าฮิวมาอีกแล้วผมฮิวเล่นเกตนะข้อดีรี skill อีกแล้วครับผมโอ้โห เตาลมลดเกตอีกแล้วปุ๊บปุ๊บมาสวยงามเอารี skill นิดนึงนี่ไงรี skill ศัตรู turn หนึ่งครับผม เซตนี้แจ่มดีนะครับผมลองใช้ดูได้นะครับถ้าใครมีเนาะ หรือว่าถ้าใครเปิดเจ้าเฟลิคิงไฟได้ตั้งแต่แรกๆนั้นเพื่อนโอ้โหก็สนุกเลยนะผมจบหอง่ายมากเลย โอเคตัวนี้ก็แตกซัดไปเลยปีช ปึ้งโอ้โหขนาดยังไม่ตีก็ 30,000 แล้วนะ <laughs> ตีไปครับผมปึ๊บ นี่ครับผมดึงเกตมาอีกโอ้โหคิดดูเท่ากับว่ามีตัวดึงเกตถึง2ตัวเลยนะของผม เจ้าแวมไฟนะแล้วก็ เจ้าอินุกามิด้วยนะโอ้โหแจ่มมากเลยแถมมีตัวลดเกตลิคูดาวอีกนะโอ้โหลดเกต นี่ครับผมรี cooldown ด้วยโอ้โหรี cooldown ฝั่งตรงข้ามด้วย เดี๋ยวไปปุ๊บปุ๊บ เพิ่มเกรดด้วยครับผม ซัดคิวบัตว่าไง รถเกรดผมมาอีกแล้วรถเกรดมาอีกแล้วผมนี่พอวกมานี่ไงครับผม ดูนะผมดูยังไม่ตี 30,000 เข้าไปแล้วโอ้โหโดน damage อีก 28,000 นะครับผมแจ่มไหม เพิ่มเกรดขึ้นมาครับ นี่ไง หัวไปปึ้งปึ้ง รี cooldown อีกแล้วเจ้าแผ่นกินลม ปึ๊บ โอเคแล้วก็รี skill หนึ่ง turn สวยงาม เหลือตัวเดียวแล้วก็เก็บ skill แล้วนะตัวเดียว ปึ๊บ ดูดิ ถ้าฮิวถ้าเพิ่มเกรดมาอีกแล้วนะอินุกามิไวมาก ซึ่งยังไม่ได้ up skill เลยนะผมกับร่างนี้มันอ้าวพอวกมานิดนึง สวยงามครับผมเก็บท่าแล้วนะเฟลิคิงไฟผม ตีรัวๆผมตีรัวๆนี่ไง ตีรัวๆครับผมตีตัวเดียวเลย ปล่อยเก็บท่าแล้วตอนนี้ ซัดไปครับผมตัวเดียว นี่ไง ตีหักดาบนี่ไงครับผม นี่ไงสวยงาม ดอกอะไรเนี่ยโอ้โหดอกละ 5,000 กว่านะท่าหนึ่งเองนะท่าหนึ่งก็แตก โอเคมาอีก stage หนึ่งแล้วนี่เลยเร่งเกรดมาก่อนเลยดึงเกรดให้พวกเลยนะครับผมข้อดีการดึงเกรดให้พวกก็คือตัวอื่นเราสามารถทำ speed ช้าได้นั่นเองนะ ไม่จำเป็นต้องทำเร็วนะผมใช้ตัวเร่งเกรดให้มันเร็วๆนิดนึงก็ดีนะ จะได้ดึงเกรดให้เรามารัวๆโอ้โหเดี๋ยวนะหลุดตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ไงพอวกมาก่อนนะผม เอาไงดีเอ่ยรี cooldown รี cooldown รี cooldown มันมีท่ารีอยู่ใช่ไหมโอเค ลดเลือดไปก่อนเดี๋ยวค่อยรี cooldown นะเพื่อฆ่าสักหนึ่งตัวเนาะมันจะได้ไม่ตายเกิดนะ ปึ๊บ เพราะว่าบาไฟถ้า monster ตายเงี้ยมันจะ ทำให้ monster อีกตัวหนึ่งตายเกิดเนี่ยซึ่งมันมีตั้ง3ตัวนั่นเองนะ stage 2รีอีกแล้วปึ๊บ อินุกามิผมก็ฮิวเร่งเกตนะโอ้โหดูดิถ้ามารัวๆเพิ่ม speed จากเจ้าเพนกวินอีก รี cooldown หนึ่ง turn ปึ้งสวยงาม โอ้โหมาแล้วผมมาแล้ว เจ้าเดสแสงมาแล้วนะผมเกตมันเริ่มมาแล้ว พวกตัวไหนดีเอ่ยเพนวกตัวนี้ดีกว่าปุ๊บ มาแล้วโชว์ โอ้เกาะอย่าแตกนะเกาะอย่าแตก โอเค ดูดเกตมา โอเควาคิรี โดนไปตัวนี้ น่าจะมีตัวหนึ่งเปล่าใช้ท่าได้แล้ว เกิดไหมโอ้เกิดอยู่ครับผมแสดงว่ามีตัวหนึ่งยังไม่ถูกรี cooldown นะเมื่อกี้มองไม่ทันด้วย อือหือ อือหือ รัวรัวรัวนี่ไงรี cooldown มาครับผม นะดูดิฮิวเร่งเกตอีกแล้วนุกามิผม stun ให้สักตัวไม่ได้หรือโอเครี cooldown ไป1 turn สวยงามครับผม พาวกเดทแสงมาก่อน สับไปก่อแตกไหมสวยงาม ตีปุ๊บ สตันด้วยสวยเลยดอกนี้ ซัดไปเลยตัวเดียวนี่แหละ มีตัวไหนถูกรี cooldown ไหมเมื่อกี้ แสดงว่าถูกรีไปนะผมไม่งั้นมันจะตายเกิดอีกนะ เพราะมันมีตั้ง3ตัวเมื่อกี้ ปุ๊บ รี cooldown อีกแล้วเจ้าเพนกวินผมแล้วก็ลดไปอีกนะผมลดเกรดปึ้งๆเห็นไหม แล้วก็นี่เลยเดทเลยปื๊ด30,000ครับผมโอ้โหเลือดมันเยอะมากนะพวกนี้ ปึ้ง เสยเดทมาอีกครับผม เสยมาอีกปึ๊บปึ๊บ เสยอีก เนี่ยเห็นไหม แสดงว่าเมื่อกี้มันถูกรีไปนะมันถึงตายไปนะเจ้าวาไฟตัวหนึ่งผม ตัวหนึ่งของมันสิไม่ใช่ของผม รี cooldown อีกแล้วเพนกวินผมดูดิ ทั้งรีทั้งเพิ่ม speed เลยนะ ใครจะเปลี่ยนเจ้าเฟลิคิงไฟเป็นไอ้เจ้ากิฟฟอนไฟก็ได้นะผมความสามารถคล้ายๆกัน ตีตามเลือดเหมือนกันนะเลือดของศัตรูนั่นเองนะครับผมปุ๊บโอ้ยเดทหักดาบก่อนสิ เดี๋ยวจะโดนตีหนักไปนะเจ้าเพนกวินผมปึ้งพอวงมาให้ใช้แค่ท่าหนึ่ง โอเคตัวนี้ก็แตกอยู่ซัดไปเลย โป้งเรียบร้อย เก็บไปทีละตัว2ตัวนั่นเองนะครับ โอเคเจ้าวาไฟนี่แน่ลดเกรดมาอีกแล้ว มารัวๆมากเลยนี่ไงรีเกรดอีกแล้วผมนี่เห็นไหมใช้2ตัวรีเกรด2 turn แล้วนะตอนนี้ มาอีกแล้ว <laughs> ซัดทีละตัวแล้วผมโอ้โหเป็นเลกิงไฟ โป้ง ตีเสยไปเลยครับผม นี่ไงฮิวเร่งเกรดมาอีกแล้วนะผม ไม่จำเป็นต้องใช้ฮิวอย่างเดียวนะไอ้เจ้าอินุกามิเราใช้เป็นตัวเร่งเกรดก็ได้นะแล้วแต่จังหวะแล้วผมรี cooldown ไป1 turn ปึ้ง โอเคตีตัวนี้ก็เลยก็แตกปึ๊บ ไม่แตกก็ซ้ำเลยครับผมนี่ไง หักดาบก่อนปึ้ง เพนกวินจิ้มไปนี่ไง ซัดไปโอ้โหโอเค ติดฉลับแล้ว ก็แตกมา เป็นไงผมมาอีกแล้วเต๋าปุ๊บปุ๊บโอ้ลดเกรดดูดิ ลดเกรดถึง2 turn 2ตัวสวยงามมาก ซัดไปอีกแล้วปึ๊บ ตุ้ม สวยงามครับผม สุดยอดมาก นี่ไงฮิวเล่นเกรดมาเลยครับ ชุดนี้แจ่มดีจริงๆโอเคเหลือตัวเดียวแล้วเราจะเก็บ skill แล้วนะ เราจะใช้แค่ท่าหนึ่งนะครับผมเพื่อจะไปลุยกับบอสนั่นเองนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหตีรัวเลยแวมไฟคึกนะครับผมก็แตกสิ สวยงามมากอินุเจ้าทำภารกิจของเจ้าได้ดีมากนี่ไง ตีป้ายตีป้าย เฟลคิงลองท่าหนึ่งดอกเท่าไหร่ครับผมตรงนี้ ปึ้งปึ้งดอกละ5,000เหมือนเดิม โอเคเร่งรัวๆเร่งรัวๆตีรัวๆหักดาบไป นี่ไงผมติดสตันด้วย โอ้โหสวยงามครับผม ฟึบ สวยงาม stun อีกแล้วไม่ได้ขยับเลยตัวนี้ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบอสกันแล้วนะโอ้โหช่างโหดเหลือเกินกลางทางนี่ไง โอเคแวมไฟเราตีป้อมซ้ายป้อมขวานะเพื่อนๆอย่าไปตีบอสนะบอสมันสวนนะครับผม โอเคใส่ไปก่อนเลยดอกเขาเลย 86,000 กับอีกหมื่นกว่าๆนะผมอ้าวเล่งเกตฮิวเลยปึ๊บ ลดเกตไปติดไหมโอเคสวยงามตีป้อมไปครับผม พอวงนิดนึง ซึ่งพอวงไม่มีผลหรอกนะเพื่อนกับบอสนะครับผม โอเคแต่ท่านี้ข้อดีมันคือรี skill cooldown 1 turn นะเพราะท่าบอสท่า2เนี่ยมันตีหมู่เลยนะเมื่อตีหมู่ไม่พออาจจะตายยกแก๊งเลยนะผมอ้าวหักดาบนิดนึงติดไหมติดครับผมสวยงามปุ๊บปุ๊บ เพนกินปุ๊บท่ามาทันไหมเอ่ย ไม่ทันก็งานเข้าเช่นกันโอเค ลดเกตไปขอให้ติดขอให้โดนโอเคดอกเท่าไหร่วะปึ๊บดอกที่2อะนะโอ้เกือบครึ่งหลอดแล้วผมดอกที่2 86,000เนี่ย เลือดเยอะซะเหลือเกินดึงเกตขึ้นมาครับผมฮิวปุ๊บ ตีป้อมไปก่อนตีป้อมไปก่อนโอเครี cooldown มาปุ๊บ ลดเกตขอให้ติดที่ติดไหมไม่ติดเลยดอกนี้โอ้โหรี cooldown ปุ๊บโอเคติดแล้วนะครับผมท่า2โอ้ท่า2ติดครับผมปุ๊บโอ้เอ็กแค่หน่อยก็ไม่ได้ปะโถเอ้ย โอเคแวมไฟทันไหมโอเคดอกที่3ครึ่งหลอดเข้าไปแล้วนะดอกที่3ครับ ปุ๊บผมเล่นเกตแล้วผมปึ๊บเล่นเกตฮิลด้วยนะ โอ้ขอให้ติดที่ดอกนี้ ขอให้ติดทีสวยงาม รี cooldown บอสอีกปุ๊บโอ้เห็นไหมเพื่อน <laughs> รี2ทีเห็นไหม skill มันเริ่ม cooldown ใหม่เลยนะท่า2นะครับผม ข้อดีของเจ้าเฟลิคิงไฟนั่นเองนะเป็น damage หนักด้วยป่าบอสด้วยแถมยังรี cooldown บอสอีก โอ้โห มาอีกแล้วท่ามันปื๊ดโอ้โหน่าเหลืออีกประมาณ2ทีเนาะ ดึงเกตฮิวปึ๊บ ท่ามาทันไหมเนี่ยไม่ทันก็งานเข้านะผมเนี่ย โช โอเคโอเคถ้ามันไม่จำเป็นต้องรี cooldown แล้วนะตอนนี้ โอ้โห EX หน่อยโอเคลดให้ติดลดให้ติดลดไม่ติดที่ผมงานเข้าโอเครี cooldown ครับผม ปึ๊บ ซัดไปอีกปึ๊บ โอ้น่าจะเหลือประมาณ2ทีแล้วเปล่าเนี่ยหรือทีนึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ดึงเกตดีไหมจังหวะนี้เก็บไว้ก่อนนะผมเผื่อยามจำเป็นนะลดเกตขอให้ติดขอให้ติดโอ้โหรุนเหลือเกิน แหม โอเคตีตรงนี้ไปก่อน โอเคดึงเกตมาปุ๊บ โอ้แล้วไง มาทันไหมท่าเต๋าผม มาไม่ทันก็อาจจะฟาวได้นะผม เอาทำ damage ไปก่อนเลยปึ้ง ดึงเกตเต๋าทันไหม โอ้ดึงเกตเต๋าไม่ทันครับผมสวยไหมเนี่ยโอเค ไปตีแวมไฟผมนะ โอเคสวยงามสวยงามสวยงามได้อยู่ได้อยู่ รี skill ไว้ก่อนปุ๊บโอเคครับผมปุ๊บ นุกามิเปิดเกราะแตกให้หน่อยสวยงามโอเคลดเกรดครับผมปุ๊บปุ๊บสวยงาม นี่แน่พะโวครับพะโวมีผลนะดูนะครับผมปุ๊บเรียบร้อยครับผมบอสเป็นไง ตัวรี2ตัวเล่นเกรดตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็อินุกามิไปฮิวไปเล่นเกรดอีกนะโอ้โหก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยนะหอฮาร์ดกับ ทีม combo เจ้าเฟลิคิงไฟนั่นเองนะผมเรารออะไรครับผมเราก็เปิดเลยเลยครับ จะ GZ หรือ ZG ก็ว่ากันไปนะผมมา ไล่ความสวยก่อนเหมือนเดิมปุ๊บโอ้โห มาจบหอประจำเดือนนี้เป็นยังไง5ดาวมาไหมโอ้โหขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โหเจ้านมเล็กนั่นเองคือก้าวหางลมนะครับผมโอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับผม combo เจ้าเฟลิกคิงไฟนะถ้าจะมารัวๆแถมยังรี skill cooldown ท่า2ด้วยนะเพราะว่ามันตีหมู่นะแถมตายยกชุดเลยนะครับโดนท่านี้เข้าไปเมื่อแรงมากนะท่า2ซึ่งดูเจ้าเฟลิกคิงไฟผมสิเลือด 3,000 เองนะเพื่อนดูเต๋า5ดาวอยู่เลยเลือดแค่ 6,000 นะครับโดนทีเดียวก็ตายเช่นกันนะตัวนี้โอ้โหดูตัวนี้เลือด 20,000 พออยู่ได้นะผมดูเจ้าแวมไฟเลือด 14,000 นะแล้วก็เพนกวินผม ก็เลือด 19,000 กับเพนกวินขึ้นหลีนะเพิ่มเลือดให้ธาตุลมเองนะผมธาตุอื่นไม่เพิ่มนะ ก็ประจับประมาณนี้แล้วกันนะกับ combo เจ้าเฟลิคิงไฟนะผม ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามทุกๆคนเลยนะครับ